เอาเรื่อง รถติดนะรถติดเพราะค่าเงินแข็งนะครับ เชื่อไหมฮะค่าเงินที่แข็งเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐและแถมมีพรมแดนประเทศติดกันเนี่ยมันทำให้เกิดสภาวะรถติดเป็นตังเม อยากจะข้ามไปช็อปไปซื้อไปหาเพราะเงินประเทศฉันใหญ่กว่าอีกประเทศหนึ่งและสถานการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วในยุคปีที่เรียกกันว่าเป็นความผันผวนของค่าเงินหรืออาจจะบอกได้ว่าเป็นปีหนึ่งที่เกิดสงครามค่าเงินครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของวงการตลาดเงินก็ได้นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับระหว่างคนสิงคโปร์กับคนมาเลเซียนี่เป็นสถานการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเพียงแค่ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะฮะอยู่ดีๆเนี่ยประชาชนชาวสิงคโปร์เนี่ยครับตัดสินใจขับรถขับลาเนี่ยนะฮะข้ามพรมแดนไปประเทศมาเลเซียจนกระทั่งทำให้เกิดปริมาณการจราจรรถติดยาวเหยียดจนคนสิงคโปร์บ่นถึงจะบ่นแต่ก็บอกว่าคุ้มที่จะยอมรอรถติดเพื่อที่จะข้ามไปประเทศมาเลเซียส่วนคนในประเทศมาเลเซียก็บ่นตรงคนที่ชายแดนบอกอะไรกันเนี่ยไม่เคยเจอรถมาติดตามแนวชายแดนเยอะขนาดนี้ทำให้บางทีก็เกิดปัญหาฝุ่นควันอะไรก็เยอะขึ้นมาหมดมากมายถามว่าสถานการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นก็เป็นเพราะว่าเงินดอลลาร์สิงคโปร์เทียบดอลลาร์สหรัฐทำสถิติแข็งค่าจนกระทั่งกำลังซื้อของคนสิงคโปร์เนี่ยนะครับมีกำลังซื้อสูงเติบใหญ่ขึ้นมาเพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้นเองอันนี้มันคงเป็นปัจจัยหนึ่งที่ชี้เห็นนะครับว่า สถานะทางเศรษฐกิจ นโยบายของดอกเบี้ยของแบงก์ชาติของสิงคโปร์ตลอดจนตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจอื่นๆที่ทำให้เงินสิงคโปร์เนี่ยแข็งแกร่งจนนักลงทุนเนี่ยเข้าไปกว้านซื้อเลยทำให้ปรากฏว่าอัตราแลกเปลี่ยนตรงเนี้ยพอเทียบกับดอลลาร์ก็ดีหรือพอสิงคโปร์เทียบกับริงกิตมาเลเซียก็ดีแข็งค่ามากเลยครับแข็งค่าจนทำให้ตอนนี้อยู่ที่บ้านเนี่ยไม่ไหวแล้วต้องไปซื้อของที่ประเทศพรมแดนติดกันเพราะมันถูกกว่านะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับก็บอกว่ารถติดนานถึง4ชั่วโมงติดตรงไหนทราบไหมตรงบริเวณชายแดนระหว่างสิงคโปร์กับรัฐยะโฮนะซึ่งรัฐยะโฮเนี่ยเป็นรัฐทางตอนใต้ของมาเลเซียแต่มันเชื่อมกับทางทิศเหนือของสิงคโปร์นะฮะรถติด4ชั่วโมงครับนะฮะคือปกติเนี่ยนะเขาบอกว่าการเดินทางเส้นนี้ข้ามพรมแดนเนี่ย20นาทีก็ถึงแล้วแต่ปรากฏว่านี่เจอ4ชั่วโมงฮะนึกว่ากรุงเทพนะฮะคือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับปรากฏว่า ตรงตม.นะฮะที่เรียกกันว่าสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของสิงคโปร์เนี่ยนะครับต้องประกาศผ่านวิทยุส่งแอปพลิเคชันนะครับในสื่อโซเชียลมีเดียครับแนะนำให้คนสิงคโปร์เนี่ยยกเลิกไม่ต้องมาแล้วนะครับไม่ต้องไปมาเลเซียแล้วนะในช่วงสุดสัปดาห์ที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยเพราะรถมันติดหนักหนาสาหัสกันเหลือเกินนะครับถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างที่ผมบอกไปครับว่าคนสิงคโปร์เนี่ยปรากฏว่านะฮะคือค่าเงินสิงคโปร์เนี่ยนะครับแข็งค่าเป็นประวัติการณ์ นะแข็งค่าเป็นประวัติการณ์เมื่อเทียบกับริงกิตมาเลเซียเพราะฉะนั้นคนสิงคโปร์เลยตัดสินใจเลยครับรถติดก็ติด4ชั่วโมงก็คุ้มในการที่จะไปซื้อหาข้าวของในประเทศมาเลเซียนะครับนี่อยู่ตัวอย่างท่านหนึ่งเนี่ยนางซูซานลิมเนี่ยเป็นคนสิงคโปร์อายุ68ปีบอกยินดีเลย นะยินดีเลยครับที่ต่อให้ติด4ชั่วโมงก็จะไปเพราะอะไรทราบไหมเพราะเธอจะไปผ่าฟันคุด ไอ้ฟันซี่กรามข้างในที่มันงอกขึ้นมาแล้วเกิดเจ็บปวดทรมานเนี่ยนะฮะซูซานลิมคนสิงคโปร์วัย 68 ปีบอกต้องการไปผ่าฟันคุดในรัฐยะโฮที่ประเทศมาเลเซีย เพราะว่าถ้า เรียกว่าผ่าฟันคุดในสิงคโปร์เนี่ยณนาทีนี้ที่เงินสิงคโปร์แข็งๆเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า ในสิงคโปร์เนี่ยต้องจ่าย400ดอลลาร์สิงคโปร์หรือประมาณ290ดอลลาร์สหรัฐ แพงนะครับแต่ถ้าไปผ่าฟันคุดในมาเลเซียเนี่ยจ่ายแค่700ริงกิตมาเลเซียหรือแค่157ดอลลาร์สหรัฐมันถูกมากเลยเนี่ยนะครับนี่แหละครับจนทำให้ตอนนี้เนี่ย เกิดก็เรียกว่าเป็นจลาจลย่อยๆในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและถ้าสถานการณ์ของเงินดอลลาร์สิงคโปร์ซึ่งเทียบกับริงกิตมาเลเซีย และเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐในช่วงที่ผ่านมาท่านผู้ชมจะเห็นใช่ไหมครับว่ามันเกิดภาวะของการเทขายเงินดอลลาร์สหรัฐหลังจากที่เกิดการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐเมื่อสิ้นกรกฎาคมเพราะทุกคนมองว่า 20-21 กันยายนเนี่ยยังไงก็ไม่ขึ้น 0.75 ขึ้นแค่ 0.5 แต่ว่าตอนนี้มันมุมมองนั้นอาจจะเปลี่ยนไปบ้างเพราะทุกคนก็กลัวว่ามันอาจจะไม่ใช่ นะครับซึ่งผลสำรวจล่าสุดบอกมาว่าส่วนใหญ่จะเชื่อว่าขึ้น 0.5 แต่ก็มีถึง 20% ที่เชื่อว่า ดีไม่ดีจะขึ้น 0.75 หมายถึงดอกเบี้ยของอเมริกาเพราะในช่วงที่ผ่านมามันเลยทำให้เงินสกุลในแถบนี้เนี่ยนะครับ เงินสกุล local หรือท้องถิ่นเนี่ยมันแข็งค่ามากขึ้น ทีนี้พอเทียบระหว่างสถานะเศรษฐกิจมาเลเซียกับสถานะเศรษฐกิจของสิงคโปร์เนี่ยเราจะพูดเลยว่าสถานะสิงคโปร์เศรษฐกิจของสิงคโปร์เนี่ยมีความแข็งแกร่งสูงมากครับเมื่อเทียบกับมาเลเซียนั้นสถานการณ์ตรงนี้ที่รถติด 4 ชั่วโมงตรงด่านพรมแดนที่รัฐยะโฮซึ่งเป็นตอนใต้ของมาเลเซียเป็นตอนเหนือของสิงคโปร์เนี่ย มันก็เลยเกิดสถานการณ์อย่างนี้เพราะตอนนี้เงินสิงคโปร์เนี่ยเป็นเงินใหญ่และเงินแข็งค่ามากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ข้ามไปเพื่อที่จะถอนฟันไม่ว่าเป็นคนที่ข้ามไปเพื่อซื้อหยูกยาทางมาเลเซียไม่ว่าจะเป็นคนที่ข้ามไปเพื่อซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่มาเลเซียตอนนี้ถือว่าถูกจริงๆ และจริงๆถ้าจะพูดกันตรงๆเนี่ยนะฮะมันเป็นจุดหนึ่งที่สะท้อนเห็นครับว่าสถานการณ์เศรษฐกิจในปีที่ผ่านมา2ปีกับปีนี้ที่เจอเงินเฟ้อสูงมากๆเนี่ย ไม่เคยทำให้คนมาเลเซีย ไม่เคยทำให้คนสิงคโปร์เนี่ยต้องพยายามอย่างมากขนาดนี้ในการที่จะขับรถข้ามพรมแดนเพียงเพื่อไปอย่างเช่นคนนี้เพื่อถอนฟันคุด และอีกหลายคนเพื่อไปซื้อหาสินค้าเข้าของแบบซื้อเป็น bulk หรือซื้อสต็อกใหญ่ๆแล้วขนกลับมาที่สิงคโปร์ เห็นไหมครับ ขนาดสิงคโปร์เป็นประเทศที่บอกว่าพัฒนาแล้วรายได้ต่อหัวต่อปีถูกจัดอยู่ในประเทศที่มีกำลังซื้อสูงแล้ว แต่เงินไม่เข้าใครออกใครครับ ประหยัดได้เป็นประหยัด เงินแข็งค่าได้ได้เปรียบกับประเทศเพื่อนบ้านเป็นต้องใช้ นะไม่อย่างนั้นแล้วยิ่งปีนี้เป็นปีที่เกิดความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนทั่วโลกเนื่องจากสถานการณ์เศรษฐกิจและความไม่แน่นอนของภาวะของเศรษฐกิจและต้นทุนดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้น จึงได้เกิดอย่างนี้ บ้านเราก็มีถูกไหมครับขับรถจากพรมแดนจากประเทศไทยข้ามพรมแดนมามาเลเซียเพียงเพื่อจะเติมน้ำมันที่มีราคาถูก แต่ก็ปรากฏว่ากลายเป็นเรื่องราวไปเรียบร้อยนะปั๊มนั้นก็ถูกปรับไปร่วมๆล้านกว่าบาทเพราะว่าเติมน้ำมันให้กับชาวต่างชาติ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่เห็นได้ชัดเลยครับว่าปีนี้เป็นปีที่คนเราเนี่ยต้องเลือกต้องคิดต้องให้ต้องระวังต้องรอบคอบมากยิ่งขึ้นกับการใช้เงินเก็บหอมรอมริบ อาศัยจังหวะความได้เปรียบของค่าเงินที่แข็งค่าแม้จะเป็นบางช่วงบางตอนแต่มันก็ประหยัดเงินในกระเป๋าสตางค์มากจริงๆเหมือนอย่างกรณีของคนสิงคโปร์แห่ขับรถข้ามแดนรถติด4 ชั่วโมงเพื่อ ไปใช้จ่ายในประเทศมาเลเซียนะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนำมาเล่าสู่กันฟังให้กับท่านผู้ชมกันนะครับ